สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับเน้นไปที่ลาวพัฒนาและก็ลาวสตาร์นะครับลาวพัฒนา <coughs> เด่นนะครับห้าสี่ครับมากับสามหกศูนย์หนึ่ง ห้ามาห้าสี่นะครับผม ห้าสามห้าหก ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่มาสี่สามครับสี่หกสี่ศูนย์สี่หนึ่ง หลักร้อยนะครับวันนี้ แปดครับ แปดห้าสี่ครับแปดห้าสามแปดห้าหก แปดห้าศูนย์แปดห้าหนึ่ง แปดสี่สามครับแปดสี่หกนะครับแปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่งนะครับผม เน้นไปที่ห้าสี่ครับห้าสามสี่สาม แปดห้าสี่นะครับแปดห้าสามแล้วก็แปดสี่สามสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับเรารวมนะลาวพัฒนาลาวสตาร์ใช้ได้ทุกลาวครับขอให้โชคดีครับ